ยังอีกก็ป้าเดี๋ยวนี้
โอ้ยไปตัวเหยียบมันนั่น สิ้นมันหัวครับ สิ้น สิ้นอารมณ์มันหัวอีก
มันมองหัวมันออกคนขับหรือมันยังไงหรือมันออก
มันออกข้างล่างครับตัว
โอ้บ่ได้ออก
เปลี่ยน
อันนี้ก็เก็บไว้อะไรเลย
โอ้เปลี่ยนนี่น้ำติ
เบิดพ่วงไงเขาให้มาเบิดพ่วง
ปาดเบิดพวงเลยติ ปาดโต
นี่ มันออกแกนตัวนี้มันเนี่ยนะ
อากิ ก็มากินคำโปมเดี๋ยวลูกไอ้ป๋ากุมารแม่
กุมารกินไปแล้วหมื่นหนึ่ง
หมื่นยังไงรอบนี่สี่หมื่นกว่าแล้วห้าหมื่นแล้วเนี่ย
ที่มัน
เจ้าก็ไปเชียร์ต้าน อันอันนี้
พี่น้องงักแป้งครับนี่แหละครับลุงไอ้ไอ้ลุงแขกแล้วครับนี่ครับเปลี่ยนทั้งยวงเลยครับนี่
มันบนเปลี่ยนทั้งยวงของของเสี่ยงกงเขาหันมาอย่างซี
เต้ โอ้ให้แม่งสิ
ใจว่า แมน
อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนตินี่
เขาถอดออกไปแล้ว
อันนี้เก็บไว้เป็นอะไร
อันนี้
เข้าใจบ่เนี่ยเขา
โอ้
ถอดไปแล้ว
ถอดตัวนี้ออกไปแล้ว
เนื้อเหยียบถอดไปแล้ว
อันนี้เอาไว้ยังไว้ ใส่ข้างคนขับติ
เนี่ย
มันมีประโยชน์อยู่ที่อันเสียที่ถอดมาจากจำเสียที่ของขึ้นรถผมนี่ก็ถอดตัวนี้ละ
โอ้ โอ้แมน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 
เนี่ยสายยางนี่
โอ้
นี่เขาติดตัดมาจากเมืองนอกเลยนี่เป็นพ่วงไม้ที่
โอ้เตี้ย ป้าตัวเป็นยวงเลยตอนนี้แม่พี่น้องนี่แหละครับ
นั่นเขาตัดมา
มาจากเมืองไหนซากุยะหรือเมือง
ใช่เบิร์ดเนี่ย
โตเกียว
มานี่ตัวนี้เอาจุกกับทางไว้เนี่ยถอดออกแล้วนี่ถอดออกจากแป้นมานี่
เออนั่นละพอดีแหละจังบ่ได้ของน้ำดูต่อให้พวกนี้ต่อจาก จังบ่ได้ลงจากรถ
แรงนี่แล่นตับตูดว่าได้เด้ในเบรกนี่
โอ้
ห่วย
ย่านมากินเหลือทางกระจกลงนะ
ยอย่าเอาเถอะ ป้า แลนซ่าแลนเรียกก็จะได้เฮ็ดตัวตัวเบีย
โอ้เก่งอยู่เด้พี่น้องครับรถบ่มีเบรกมาจากลงเขานี่มันธรรมดาถือว่าลุงแขกนี่เป็นมืออันดับต้นๆเลยล่ะ
พี่บูลครับ วิ่งรถเจ็ดร้อยกิโลบ่มีเบรก
มันออกมันออกอากาศตั้งแต่อยู่บนเขาวน
อ่า แต่ว่าก็ก็อย่าเฮ็ดว่าถอแต่ว่าหันมีปัญหาก็ซ่อมดีกว่าหันบ่มีเบรก
พ่อขึ้นมา
<laughs>
บ่แม่นกันคันเอาตัวเก่ามานั่นบ่ได้ลากเกียร์มาจะหันซ้ำเอาซุปใส่เจ้าบ้านก็จบแล้วตัวเก่า
อืม
ตัวเก่ามันโอเคมันดีเลยผิดแต่ว่ามันเบรกแล้วมันล่มออกเร็ว
เอานี่เอาเอาเอาท่องไปขายเซ็นมาขึ้นนี่เอาไหมขายค่าสำรถดู
อยู่ไสล่ะ
โอ้ยนี่นี่นี่เขาหามาขึ้นหาบาท
แม่งห้าบาท
เซ็นมาขึ้นนี่
ดูปลา
ไปขายแม่ค่าสมรถได้นี่
ผมเอามาให้ ดึงลมผมเก็บได้ผมไม่ให้ดึงลม
เตี้ย โอ้มันธรรมดาตัวนี้
มานี่เพราะว่าเหยียบแล้ว แล้วแล่รถ
ห่วย
จ้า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 ลงมา ดึงเบรกมือแล้วก็แล้วก็บ่อยู่
เฮ็ดได้ไดบ่เด้
ปล่อยเลย
ปล่อยบ่มีรถทางหน้าบ่
บ่
โชคพอดีเลย
ปล่อยแล้วก็ขึ้นโน่นก็ ทางเกียร์สามต่อกัน
โอ้ อย่าเฮ็ดเถอะเว้ยแนวนี้อันตราย
บ่เฮ็ดก็สิขาย่างไว้สันบ่มันได้ไปหรอ
บ่เห็นว่าอันสมัยเก่าถีบจักรยานเดินที่หลันเนาะ
บ่ยังกี่ไร่ไก่หมู่นึงแล่นห้องล้อเนี่ยเห็นว่าก็ได้เนาะ
กี่ห้องได้อยู่เลยอีพอเรียวมาเลย
โอ้แต่ว่ามือขึ้นมัน
เอาขอนย่างบ่
มือขึ้นมันขอขางนี่ขอขางรถอยู่นี่มือขึ้น
เต้นขามแล้วกันขอนสมิจะบ่เลยว่าจะไปห้องกัน
งานบ่
ซ้ำขอนย่างบ่ยังสิอยู่
โอ้ยอย่าหาเทียตัวว่าเห็นว่าก็ได้บ่มีเบรก
บ่มันมันก็พอมาตกตรง ตกตรงเขาน้องก็ มันก็ซ่าลงรถน่ะ
อืม
บ่มันตกตรงเขาเลยมันก็ซาลงแล้ว
อ่า
บาดนี้พอขึ้นโน่นโทโล จังปั้นล่มใหม่บาดนี้
บ่จังได้บ่
แม่น ตอนลงเขานั่น มันหายไปในเงินอยู่ป่า
เอาเจ้าตรงเงินว่ามันเรียนลงมาได้จังไหนเสร็จเลยเดี๋ยวนี้
เอาเงินเจ้าของ
เงินเจ้าของว่าเจ้าของยังได้ขึ้นเรียนเอาอยู่เสร็จนี่เรารู้ติ
มันก็
มันบ่แม่นหมอนี่บ่อ่อนเนี่ย
มันก็ มันก็สุดวิสัยนะสุก
หมอนี่ หมอนี่แข็งดีบ่เหยียบ
เอาที่ผมเป็นจังไง ผมเก่าเด้อตอนละหันใจได้ยังไงตอนละ
ห่วย
ผมยานเป็นอีกซ้ำสอง
โอ้ยก็จะเฮ็ดตัวเว้ย
ก็บ่เฮ็ดล่ะหมายถึงว่าผมผมคิดในใจผมแม่กูเจอ
มันสิรวยไปไหนเนี่ยมันจะไม่เฮ็ดซ้ำสองอีกก็ตายว่าเดี๋ยวเรา ปลาเนาะเห็นว่าแก่เนาะ
มันออกอากาศมันสู่ตีนมาตลอด จ้างเราบ่เป็นหยังหรอกนะดีแล้วพันว่า
หันบ่ห่วงชีวิตเจ้าของบ่ห่วงรถมันสิไปในรถเจ้าของก็ต้องห่วงแหละ
โอ้ยก็ห่วงทุกอย่างเนาะ
เออก็ห่วงนี่แม่ห่วย มันไปบ่ได้ก็จอดเอิ้นสร้างเท่าแล้วอย่าฝืน
เปลี่ยนเป็นลมมาแล้วอะลมดูดดีอยู่
บัดนี้เปลี่ยนปั๊มลมเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นำติ
กันตัวนี้ลงมาจากพี่
เปลี่ยนสองเปลี่ยนมา
เจ้าว่าเข้าใจบ่เด้อ
บ่เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้
แป้นนะแป้นโหลแป้นพี่บุญนี่นี่แป้นโหลแป้นจีน
ฮะ
อืมแป้นนี่บ่ดี เนี่ยนี่
หัว
มันหัวนี่เข้าใจบ่
อืมมันหัวบน อืม เอาว่าเป็นหยังเดี๋ยวเขาเก็บไว้จะเป็นอะไรเก็บน็อตเก็บหยังไว้จะเป็นอะไรก็ได้ดอกว่าเป็นหยังดอก
เอาปะดามยังไงปะ
สั่งไม่ได้จีบครับอยู่ไหนครับ
มัน มันครับถ้าครับเรียกก็บ่ใช่ปัญหาดอกถ้าว่าเด็กดี
นี่นะ มีช่างสุกครับ ปิดผายมันช่างแน่ๆล่ะ
เอา ช่างหนุ่ยครับช่างหนุ่ยช่างหนุ่ย
ในน้ำตัวได้ไหมยัง ช่างหน่วยรถบ้านเท่า
ดูแลกันนี่แหละ
โดนได้ช่างยังใส่หมวกอีกเทิงๆพุ่นน่ะ
ซอยผู้ซอยผู้ซอย
ผู้ซอยผู้ซอย
อันนั้นสร้างผู้ซอยสร้าง
สลิง
ผู้ดูแลสร้าง
ทีมงานดูแลทาง
เอามือแรงจะได้จ่ายตีบตัวเดี๋ยวไป
เฮ้ยลงนี่แหละเอ้ยได้เด้อ
อืม
เจ้าไปข้อหัวแล้วเครียด
ว่าหาเด้อ ยัง
บอกขับรถจังไหนไปหาข้อหัวเครียด
เอาไม่ได้เป็นหยัง
แม่อย่านั่งคนเครียดเนาะ
เอาเจ้าก็จะสบายไปแม่น่ะเนาะเพิ่นบ่เพิ่นอยู่ซื่อๆเจ้าบ่แม่นนั่งเครียด
ไฟนี่แหม
แม่ใหญ่นาง
โอ้ว่ายมันเครียดมันก็เครียดแล้วเนาะ
แม่อย่านั่งขึ้นรถเจ้าว่าข่อยสิแหม
ผู้เต่ายอกันพี่น้อง โอ้นี่ตัวไม่บ่น้อง สุก
ตัวนี้ตัวซื้อมาตาอ่าไอพี่บุญ
ของแท้โอ้ตัวซื้อไม่พี่บุญ
เออแมนอันนี้คือตัวตัวชุดซ่อมอ่าของไม่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามัน
โอ้เขาก็เก็บเขาก็เก็บไปได้บ่
บ่ได้เก็บไปใช้ก็เก็บไปตัว
มันเก็บไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามัน
ฮะ
มันบ่ดีไหมเว้าเสื่อม
เดี๋ยวเราใจไป
คันบ่บ่ไปแต่ซื้อมาใส่
ของของจีนของจีน
เว้าซื้อซะ ของจีนเลยของจีน
มาติดเขาซื้อมาของเชียงกงเนี่ยอย่างดีเลยมาของของมันเลยติน
แม่แม่แม่ของคือคือคือตัวนี้ไปซื้อมาเป็นเป็นของโดยตรง
อ
ขืองของรุ่นนี้โดยตรง
ม
แต่ว่าแป๊บมันอาจจะบ่นั่นเท่ามากเหมือนกันบิดบิด
บอกผมเดี๋ยว
อ่ามันบิดตัวนี้ขึ้นมาที
เดี๋ยวใจให้ก็
แต่มันตีอันนี้อะไรล่ะ
ผมแม่จะไปเอาผมจะไปย้ายให้
เอาจัง
บอกว่าห่างกลัวต้องให้
ติดแล้วดึงตัวนี้อีเวียมาพี่
เป็นตาฮักบ่ล่ะเฮา ตาฮักกันมีสายยางแซมบ่ล่ะ อ่านะครับพี่น้องให้กำลังใจลุงแขกครับนี่แหละผู้ขับรถก็ได้ครับ อาวุโสแต่ว่าขับรถเนียนครับพี่น้องขับนิ่ง ไปซ่าๆครับแล่นเจ็ดสิบ
โอ้นงนงเลยบ่เอาไว้ ใจเรียกเขาเลยคุยดำเขาเลย ฮะ
ผมยังคือตัวมือมาน่ะ ตอนแรกมาจากวิบูลย์มันก็ปกติอยู่มันพออยู่อยู่
เอาเลยแล้วก็เอาไว้
บานี้มันสู่จีนมา ผมสังเกตมาตลอดเข็มนั่นน่ะมันตีลงแล้วมันก็ บ่นิ่ง
หักมาแค่ไหนมันหัก ไล่โค้งมันไม่หรอ
ขันสิไปลองอยู่หนาอู้ซ้ำนั่นบ่บ่รู้จัก เขาก็ว่าติดอยู่เลยเนาะ
เออก็ธรรมดาแหละกะ
เออ
เฮาว่าติด
มื้อนั้นผมก็รุ่นอยู่เลย ผมยังว่าปาก ผมว่าโอ้ยรอดบ่เนาะ บักต้องเฮ็ดก็แบบนี้ ก็บ่หุ่มตัวเก่าใส่คือเอา
เดี๋ยวไล่ส่งตัวเก่ามาให้อยู่ดอก
เอาเอาไว้เด้อตัวนั้นของตัวตำรับของมันเด้อ
เอ้ยนี่ก็ซื้อมานี่ก็ต้นตำรับบ่แม่นติเนี่ย
กับของเจ้ากงของมันล่ะดีก็ตัวนั้นอีกเขาซ้ำไปหมด เพราะว่ากันยามเป็น
ลูกพี่
ฉุกเฉินเขาสิจับยัดใส่ได้ตัวนั้น
ลูกพี่มีอย่างคือว่าบ่ดี
เออ
ฮะ
แป้นเบรกไหม
เป็นหยัง
ถ้ามีอย่างลูกพี่คือว่ามันคือบ่ได้เหยียบเบรก
บ่ได้ว่าเสียเด้อ
ฮะ
บ่เข้าใจ
สิแก้เอาซั่นบ่บ่
เข้ามาดึงตัวหน่อย
เออ ก็ นี่แม่
เป็นตะปิดได้บ่น้อง
จับจับเลยจับ
แต่ฮักบ่ล่ะ
ผมเก็บมันนี้เอาตัวนี้ผมเก็บมา
ใช่ไหมวะ
ตัวนี้ก็ใช่ตัวนั้น
บ่แม่นผมเก็บมาต่างหากนี่นี่แม่ เอาไปโลด
โอ้อันนั้นมันบ่มีขาแหม
เอาไม่ได้วางเลย โอ้ของเจ้าแบบเหยียบธรรมดา
เป็นขาย้อนแหม
เออเออเออ
ว่ามัน
บ่มีเนาะ เจ้านั่นตัดนั่นใส่ก็ได้ตัดฟองน้ำเห็นเขาเห็นอยู่ ตัดป้อมด่างไหม
อุ้ยอันนั้นเขาเก็บ มันมาถอดบ่ได้เด้ตัวนั้น
มาช่วยลอกรถไหม
ถ้าเหยียบเหมือนกับเหมือนแต่
รอหน่อย
งั้นออกไม่เฮาล่ะ
ได้มันก็เหยียบมองมัน
อืม
ออกไม่เฮาแก่ไฟ แล้วเราไปใส่เบียร์ก่อน
ดี ดีแม่นวะ
แม่น
มันก็ดีเลย
เอา ดีซะละ
รอหน่อยป้ายแดง
พอดีจังได๋เนาะเอาไม่แก่ไฟแสงสีไหม
อืม บ่ดีแล้วก็เนาะให้เฮา
เก้คนสวยแล้วไปครับเก้ครับ เก้คนสวยเรียบร้อยแล้วปะครับ
คันเบรก
เก้ครับ
คันเบรกดีเนี่ยผมเนี่ยโอ้ยโล่งใจเลยล่ะ
เดี๋ยวไปที มันอะไรเห็ดให้
ไปยังล่ะคือพ่อเฮ็ดล่ะถ่ายยังล่ะ
ถ้าเราโปรแฟนยกหมองตรงกลาง ปัญญาอ่อนเลย
รอยังอีกล่ะเว้ย
ค่อยบอกเขา
รอปัญญาอ่อน
เอาใช้ได้เลย
อืม
แปลงก็ไปสอมคุณเลย
ใส่ เอาก็บอกกันแล้วเพราะนั่นลืมข้าวกันตัว
จอด ไปจอดตึกกลางไว้ออกไปแล้วก็ซ่อมเลยเบิดคือเลยบาทว่าแล้วก็แล้วเรื่องนี้แหละมันไม่ต้อง
เออก็วางซั่นแหละ แม่นแม่นเบิดคืน
ไม่อยาก
ง่ายรู้
ไม่อยาก
การแสดงนี่ แต่คนว่าปัญญาอ่อน
เมื่อคืนก็อาศัยไปเฮ็ดอยู่นะ
เอาไปจอดแล้วก็ไปตึกกลาง
ก็ถูกต้อง
กลางตู้แล้วพอ
ซ่อมเบิดคืนโลด
เออคุณทุกคนก็เห็นไปที่น่ะ
แม่น
มันจะกระสอบเบิดขึ้นหน่อยตีหนึ่งตีสองกระสอบไปที่แล้วปัญญาอ่อน
เดี๋ยวให้เขาสอบมันมันก็ไข่อยู่หรอก เขากับเมียไปเมียมา
คิดบ่พอคิดบ่พอ ใครอยู่มือนี่มันบ่คำแต่ว่ามือต่อไปให้เปลี่ยนแผนหันกาว่ามันขึ้นได้ขึ้นตู้ไปเลยแล้วก็เอาสร้างมาซ่อม
เออแล้วก็สอบแล้วกัน
เอาสร้างมาซ่อม
มันบ่จักกาแล้วมันเที่ยงเขา เขาสิการะยะยังได้ไปจอดกันไหนมันก็สิได้เคลื่อนเรือ
บ่เครียดดอกเอาที่มันได้ล่ะรถมีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหาจั่งซั้นแหละ ได้บ่ล่ะสิฮักบ่ล่ะนุ้ย
เอายัง เอาเดวิดใช่ไหมบ่ สายสายเก่ามันไม่ได้บ่สุก เอา
มันสิมันสิใส่ได้คือกันบ่ล่ะ
<coughs> มันสิหัวบ่ได้บัดนี้ ยามแป๊บสิหัวบ่ ต้องเก็บไปเลย นี่ต้องเก็บไปเลย จังซี่พี่น้องโสกันรถรถมันทำงานอยู่บ่เศร้า
แต่ปั๊มนี่โอเคเห็นว่าปั๊มนี่
มันมันสิโทษคนขับก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่า มันจะคนก็ยังไข้ยังป่วยให้วางซั่นโลด
อืมก็อย่าไข่ดูได้ไหมเว้ย
บ่หมายถึงเปรียบเทียบ
เดี๋ยวมาไข่เอาไข่เอาเฮ็ดได้เนาะ
อืมคันบ่ได้ซ่อมมันก็บ่แม่นแล้วอันนี้เบรกคือเชื่ออันอื่นก็ปกติ เบรกลมบ่มี ตูดไปให้ไปตูดัก
อันนี้เสียไปใช้ยังเนี่ยสายเนี่ย
เอาเป็นอะไรแล้วบ่ได้ทิมนี่นี่ไหมเออตัวนึงบ่น้อยบาทเด้
เต้เต้ เออ เออเจ็บเอาแล้วเจ็บเอาหามันมีปัญหา
แป๊บต้องเหลืองไหม
เออเออเออ
ใส่ดิประเดี๋ยว
เห็นบ่บ่แม่นสิไปเห็นอยู่อัน สอเจริญยนต์ตัว
ใส่ดิประเดี๋ยว เขาก็ไขสายอย่างตัวนี้เลยตัวห้อนโทรไปเอาน้ำเสียจี
อืม ครับครับตัวนี้ล่ะเออเอาเอาเอาแม่นแม่นแม่นตัวนี้เราถอดให้เนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว อืม
ที่จริงเอาเอานี่ไปแทนนั่นก็ได้นี่นี่
ได้มันสิซา
เอาสายยางบ่แม่นเอาแต่สายยางมันมันคดได้ไหมสายยางไหม
เอาเฮ็ดนั่นก่อน มันสิคำสิมืด
ครับพี่น้อง
แล้วก็มันบิดซ้ายบิดขวาไปเลย
กำลังลุยกันซอยเหลือกันนี่สิแหละครับ ครับพี่น้องสามให้เสียไว้ซ้ำนี่แหละครับ ฝากติดตามเด้อพี่น้องให้กำลังใจสร้างสุข
มันเป็นช่องเดียวมันบิดไปใส่กันหนาวเนาะ
สร้างหนุ่ย ครับ ลุงแขกครับอ่าลุงแขกสวัสดีครับลุงแขกครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เบิ่งรถเบิ่งร้านนะเพิ่นก่อน ตู้เขาจะลงเลยขังผมนี่เห็นรถอยู่
เอาฝากติดตามพี่น้องฮักแพงสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ลงกับบ่โดนดอก ลงกับบ่โดนสวัสดีครับ